สมุทรปราการ ตักบาตรเทโวโรหณะ ช่วยวัดประสบภัยน้ำท่วม กับหลวงตาสินทรัพย์ แม้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคเหนือ จะคลี่คลายบ้างแล้ว แต่ความเสียหายขาดแคลนยังมีอยู่ล่าสุดมีการตักบาตรเทโวโรหณะ เพื่อนำสิ่งของไปช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับชาวบ้าน และพระภิกษุที่ได้รับผลกระทบ กิจกรรมนี้จัดขึ้นที่เมืองโบราณ แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดสมุทรปราการ วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา โดยมีหลวงตาสินทรัพย์ จรณธัมโมเจ้าอาวาสวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ จังหวัดอุบลราชธานี นำพระสงฆ์จากวัดต่างๆ จำนวน สี่ร้อย รูปแม่ชีอีก สองร้อยห้าสิบ ท่านเดินบิณฑบาตตามประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ ในเทศกาลออกพรรษา ซึ่งถือว่าเป็นการตักบาตรเทโวโรหณะ ครั้งประวัติศาสตร์ ที่เป็นมหาบุญอย่างยิ่งใหญ่อีกหนึ่งครั้งของจังหวัดสมุทรปราการ นายวรวุฒิเบ้าพิมพา พร้อมด้วยนายอัศวินเรือนเงิน ตัวแทนลูกศิษย์หลวงพ่อสินทรัพย์ เผยว่าปัจจัยข้าวสารอาหารแห้ง และเครื่องอุปโภคบริโภค จากการตักบาตรในครั้งนี้จะถูกนำไปมอบให้กับพระภิกษุตามวัดต่างๆ ในพื้นที่ภาคเหนืออย่าง เช่น จังหวัดเชียงราย ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งใหญ่ในปีนี้ รวมถึงเป็นการถวายเป็นพระราชกุศล ในหลวงรัชกาลที่ สิบ เนื่องในโอกาสเจริญพระชนมายุครบ เจ็ดสิบสอง พรรษาด้วย ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยพุทธศาสนิกชน นำข้าวสารอาหารแห้ง มาร่วมตักบาตรอันเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ท่ามกลางความสวยงามของสถาปัตยกรรม ภายในเมืองโบราณ สำหรับตักบาตรเทโว เป็นประเพณีที่ เกิดขึ้นหลังวันออกพรรษา เพื่อระลึกถึงวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์หลังจากแสดงธรรมโปรดพุทธมารดา นอกจากการตักบาตรแล้ว หลังจากนี้ยังมีกิจกรรมการสนทนาธรรม จากหลวงตาสินทรัพย์ และพระคณาจารย์ชื่อดังเป็นเวลา เจ็ด วัน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้อีกด้วย ภาพ ข่าว เรืองฤทธิ์
ก็คือแปลว่าพัฒนา นะ พัฒนาตัวเอง นะ อ่าไม่มีใครมาดลบันดาลให้เราดีเราชั่วได้หรอก นะ คนที่กลัวคือคนสร้างเหตุไม่ดี นะเห็นไหม เออ
สิ่งของที่ได้วันนี้ก็เมนหลักก็คือเราจะใส่บาตรให้ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็จะไปแจกจ่ายไปช่วยเหลือผู้ที่มีประสบอุทกภัยต่างๆนะครับ ก็คือแจกทานต่อเลยนะครับ
ครับในการจัดงานครั้งนี้ก็เป็นการร่วมมือของเมืองโบราณนะครับ แล้วก็คณะสงฆ์หลักๆก็คือมาจากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ ที่อุบลราชธานีนะครับ ก็มีจากถ้ำแจ้ง ที่ลำปางนะครับ จะเห็นว่าเกินคาดนะครับ วันนี้ผู้คนเรือนหมื่นนะครับที่มารวมกันแสดงพลังของชาวพุทธนะครับในการที่ เรื่องของทานศีลภาวนา และที่สำคัญที่เป็นโอกาสมหามงคลของปวงชนชาวไทยของเราในการจัดงานวันนี้นะครับ ก็เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสสำคัญ เจ็ดสิบสองพรรษานะครับรัชกาลที่สิบของพวกเรานั่นเองครับผม
เหลืองอ๋อยเลยอ่ะ